เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาหลังจากเขาเพิ่งจะประเดิมแชมป์แรกในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลของเราได้สำเร็จได้การผงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและเป็นแชมป์แรกในการลุ้นแชมป์ทั้ง4รายการของทีมเราในซีซั่นนี้อีกด้วย ทั้งนี้มันเป็นปีส่งท้ายให้กับทางเยอร์เก้นคล็อปที่กำลังจะอำลาสโมสรของเราไปโดยที่ตัวของทางแม็กอาริสเตอร์ก็ได้มาเปิดเผยถึงความรู้สึกของเขาตอนที่ทราบข่าวเรื่องนี้เป็นครั้งแรกที่ซึ่งเจ้าตัวเองก็ถึงกับช็อกไปเลยหลังจากเข้าใจผิดว่านายใหญ่ชาวเยอรมันจะอำลาตำแหน่งไปในทันทีก่อนที่จะมีการบอกต่อมาว่ามันเป็นการประกาศล่วงหน้าเพื่อให้มีผลตอนสิ้นสุดฤดูกาลที่จะถึง มันเป็นช่วงเวลาที่บ้าคลั่งมากเลยนะแม็กอาริสเตอร์กล่าว เรารู้ถึงเรื่องนั้นก่อนสาธารณชนเพียงแค่5นาทีเท่านั้นแล้วมันก็เป็นการประชุมแบบไม่ปกติทั่วไปด้วย ผมเองนั่งอยู่ข้างๆโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผมเลยหันไปถามเขาว่านี่โค้ชกำลังบอกกับเราว่าเขากำลังจะอำลาทีมของเราไปใช่ไหมตอนแรกผมก็เข้าใจไปว่าคล็อปจะลาออกจากตำแหน่งในทันที แต่หลังจากนั้นเขาก็บอกกับเราต่อไปว่ามันไม่ใช่แบบนั้นผมถึงได้เข้าใจว่าที่จริงแล้วมันคือการที่เขาจะอำลาสโมสรไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ มันเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของเขานะเขาอยู่ที่นี่มานานหลายปีและเราเองก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเขาเรื่องนี้กลายมาเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับเราเลยนะนักเตะทุกคนต่างก็อยากจะทำอะไรเพื่อเขาเป็นการส่งท้าย เราต้องการทำให้มันกลายมาเป็นฤดูกาลที่แสนจะพิเศษเพื่อเขาเราอยากจะให้สโมสรมีการอำลาเขาไปอย่างสวยงามและในตอนนี้มันก็เป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งไปแล้วด้วยกับแชมป์คาราบาวครับ ไหนๆก็พูดถึงการเตรียมอำลาสโมสรของเราไปสำหรับทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางโจโกเมสปะกหลังสารพัดประโยชน์ของเรากันบ้างดีกว่า เมื่อนักข่าวก็มีการยิงคำถามใส่เขาเลยว่าหากลิเวอร์พูลเกิดประสบความสำเร็จผงาดคว้า4แชมป์มาครองได้ในการแข่งขันฤดูกาลนี้มันจะเป็นการที่ทำให้ทางเยอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนใจและยอมคุมทีมไปจนกระทั่งครบสัญญาของเขาหรือไม่อย่างไรกันหลังจากมันมีข้อผูกมัดกับสโมสรถึงปี 2026 เอาล่ะแน่นอนที่สุดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะโกเมสกล่าวกับทางเดอะการ์เดียนสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ จากการที่เขาอยู่ที่นี่มาอย่างยาวนานมากๆผมคิดว่าตัวของเขาเองรู้ดีว่าเขาได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำได้ให้สำเร็จไปหมดแล้วนะ นอกจากนี้ทุกคนเองก็ให้ความเคารพในการตัดสินใจของเขาด้วยเหมือนกันและเราก็เข้าอกเข้าใจในการตัดสินใจครั้งนี้ของเขา เขาเป็นหนึ่งในคนที่ชาญฉลาดมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาในชีวิตนี้เลยเรารู้ดีว่าเมื่อเขาบอกว่าพร้อมมันก็คือเขามีความพร้อมไม่ว่าเขาจะพูดอย่างไรมันจะเป็นเช่นนั้นเสมอ เราไม่จำเป็นจะต้องไปโต้แย้งอะไรกับเขาเราก็แค่ต้องทำตามสิ่งที่เขาบอกแล้วผลลัพธ์จะตามมาเองเรารู้ดีว่าฤดูกาลนี้มันจะเป็นการร่วมแสดงความยินดีเป็นครั้งสุดท้ายกับตัวเขา ดังนั้นเราพร้อมที่จะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่อยู่เสมอเหมือนที่มันเป็นเสมอมานั่นแหละแต่ในตอนนี้เมื่อเราเห็นจุดหมายปลายทางที่กำลังจะสิ้นสุดอยู่อีกไม่ไกลแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นแรงกระตุ้นพิเศษให้กับทีมของเรา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เพิ่มเติมตอนช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง หนึ่งในตำแหน่งสำคัญก็คือมิดฟิลด์ตัวรับที่แม้ว่าเราจะมีทางวัตรุเอนโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นที่นับวันยิ่งเล่นก็ยิ่งจะโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับและกลายมาเป็นแข้งที่เราจะขาดเสียไม่ได้ ทว่าอายุอานามของเขาก็เข้าหลัก 31 ปีไปแล้วและนั่นก็ทำให้เราต้องหานักเตะหนุ่มที่มีอายุน้อยเข้ามาประกบตามนโยบายการสร้างลิเวอร์พูล 2.0 เพื่อทีมในอนาคตต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่คล็อปเองก็เตรียมจะวางมือ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางโอโจโก้สื่อชื่อดังแดนฝอยทองก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ทีมของเรากำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางอารันวาเรรามิดฟิลด์ตัวเก่งของทาง FC ปอร์โตหลังจากตัวเขาเองเพิ่งย้ายมาจากทางโบคาจูเนียร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรภายในทีมได้ ในตอนนี้เขาได้โอกาสลงสนามให้กับทางปอร์โต้ไปแล้ว 28 นัดจากการแข่งขันในทุกรายการ และก็ถือเป็นดาวเด่นในเกมที่พวกเขาคว้าชัยชนะเหนือทางปืนใหญ่อาร์เซนอล 1-0 สำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกด้วย นั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลของเราหันมาให้ความสนใจในตัวเขาหลังเชื่อว่านี่จะเป็นตัวเลือกที่มีความเหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาเป็นรุ่นน้องของทางอเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ในทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งทำให้เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของพวกเขาในการเกลี้ยกล่อมนักเตะให้ย้ายตามมาอยู่ด้วยกันที่แอนฟิลด์ได้ อย่างไรก็ตามเขาก็มีสัญญากับทางปอร์โต้ยาวถึงช่วงซัมเมอร์ในปี 2028 ซึ่งหมายความว่าหากเราอยากจะได้ตัวเขาก็ต้องใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้ที่ตัวเลข 60 ล้านปอนด์ซึ่งสโมสรก็กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่อย่างละเอียดรอบคอบ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกณเวลานี้ที่กำลังเป็นไปอย่างสูสีและเข้มข้นกันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลของเราประเดิมแชมป์แรกด้วยการสอยแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้แล้วในอีกด้านหนึ่งแนวรบทางฝั่งพรีเมียร์ลีกทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลเองก็คว้าชัยชนะมาได้ทำให้พวกเขาทำแต้มไล่จี้ทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปป์มาเหลือเพียงแค่1และ2คะแนนตามลำดับโดยในตอนนี้ทั้ง3ทีมดังกล่าวข้างต้นต่างก็ลงสนามเท่ากันพอดีที่26 เกม มันทำให้การแข่งขันในช่วงที่เหลืออยู่อีก 12 นัดจะเป็นการเบียดแย่งตำแหน่งแชมป์ของม้าทั้ง 3 ตัวกันอย่างสนุกแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก่อนหน้านี้เขาก็แสดงความเชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าแชมป์จะไม่ใช่ทางลิเวอร์พูลของเรา แต่ในหนนี้หลังจากทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปแสดงให้เห็นถึงสปิริตรวมใจกันจนผงาดคว้าแชมป์คาราบาวครับมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่มันก็ทำให้เนวิลเชื่อว่าบางทีแม้แต่แชมป์พรีเมียร์ลีกเองก็อาจจะอยู่ในอุ้งมือของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันและผองเพื่อนของเขาได้เหมือนกัน ผมคิดว่าหากลิเวอร์พูลไม่ได้มีเยอร์เก้นคล็อปคุมทีมการแข่งขันแย่งแชมป์มันอาจจะไม่ได้มาออกมาเป็นแบบนี้นะเนวิลกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการพอดแคสต์ให้กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ แต่ตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นถึงพลังงานและสปิริตของพวกเขามันทำให้คุณรู้ได้เลยว่าพวกเขาอาจจะไปถึงฝั่งฝันได้ โดยส่วนตัวแล้วผมคงไม่อยากเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ลีกแต่คุณมองดูความเป็นจริงบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะ เรามาปิดท้ายกับข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งควันหลงของการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อทีมของเราแม้จะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานนักเตะแกนหลักไปเกินครึ่งทีมจนต้องเอาบรรดาดาวรุ่งจากอะคาเดมี่มาช่วยลงสนามแต่สุดท้ายก็ยังคว้าชัยชนะเหนือทางเชลซีผงาดคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ นั่นทำให้หลังเกมเราได้เห็นแอคชั่นของทางมอยเซสไกเซโดมิดฟิลด์ค่าตัวแพงของสิงห์บลูที่ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เกือบได้ลงเอยที่แอนฟิลด์เหมือนกันหลังจากทีมของเราสามารถตกลงค่าตัวกับต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้แล้วแท้ๆแต่มันคือตัวของเขาเองที่ตอบปฏิเสธโอกาสการย้ายทีมดังกล่าวและเลือกไปสแตมฟอร์ดบริดจ์แทน ทั้งนี้คลิปที่ทางไกเซโดนั่งเหม่อลอยแบบหมดอาลัยตายอยากอยู่ที่กลางสนามก็ได้สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของเขาออกมาได้ดีที่สุดมากกว่าคำพูดใดๆทั้งนั้นว่าเขาคิดผิดหรือไม่กับการตัดสินใจย้ายทีมของตัวเองหลังก่อนหน้านี้เขาก็เคยยอมรับกับเพื่อนสนิทไปแล้วเช่นเดียวกันว่าไม่น่าตอบปฏิเสธลิเวอร์พูลเลยหากรู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นเช่นนี้ ขณะเดียวกันในคลิปดังกล่าวเราก็ยังได้เห็นทางโรเมโอราเวียอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่เราพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขาอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ด้วยเช่นเดียวกันแต่เขาก็ตามรอยทางไกเซโดไปกรุงลอนดอนและสภาพของพวกเขาทั้งสองคนหลังเกมก็แสดงความรู้สึกออกมาไม่ได้ต่างกันซึ่งคลิปดังกล่าวก็ถูกแชร์กันไปจนสนั่นกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วในโลกอินเทอร์เน็ต แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ